ความคาดหวัง ทำไมมันทำร้ายเรา สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับสู่รายการ ธรรมะของพระพุทธเจ้า เข้าใจง่าย ใช้ได้จริง วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่หลายคนรู้จักดี แต่ไม่ค่อยพูดถึงกัน นั่นคือ ความคาดหวัง ความคาดหวังเหมือนดาบสองคม มันทำให้เรามีแรงผลักดัน แต่ในเวลาเดียวกันก็ทำให้เราทุกข์มากที่สุด ความคาดหวังคืออะไร ความคาดหวังคือความต้องการหรือความหวังที่เรามีต่อตัวเองหรือผู้อื่น เช่น คาดหวังว่าต้องประสบความสำเร็จ คาดหวังว่าคนรอบข้างต้องเข้าใจเรา คาดหวังว่าเหตุการณ์จะเป็นไปตามที่ใจเราต้องการ แต่เมื่อความคาดหวังไม่เป็นไปตามที่หวัง ใจเราก็เจ็บปวด พระพุทธเจ้าสอนอย่างไร พระพุทธเจ้าสอนว่า ทุกข์เกิดจากความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ในภาษาเขียนคือ ตัณหา ความต้องการที่ไม่รู้จักพอ ความคาดหวังก็เป็นหนึ่งในตัณหา เพราะมันหมายความว่า ใจยังไม่พอใจในสิ่งที่มี ถ้าเรารู้จักปล่อยวางความคาดหวังบางอย่าง เราจะพบกับความสงบที่ลึกซึ้งกว่า วิธีจัดการกับความคาดหวัง พระพุทธเจ้าสอนให้เราฝึก สติ รู้ตัวว่าเรากำลังคาดหวังอะไรอยู่ สมาธิ ฝึกใจให้มั่นไม่หวั่นไหวเมื่อความคาดหวังไม่เป็นไปตามใจ วิปัสสนา เห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ว่าไม่มีอะไรจีรัง เมตตา ให้ความรักและความเมตตาตัวเอง แม้จะไม่สมหวัง แม้จะไม่สมหวัง ตัวอย่างง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน ลองนึกถึงวันที่เราคาดหวังมากกับงานหรือกับคนรัก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับไม่ตรงใจเรา ใจเราจะว้าวุ่น กังวล หรือโกรธ แต่ถ้าเราฝึกสติและเมตตา เราจะเรียนรู้ที่จะรับมือกับความผิดหวังนั้นอย่างใจเย็นขึ้น และนี่คือการลดทุกข์ที่พระพุทธเจ้าสอนเรา ความคาดหวังไม่ได้ผิด แต่ถ้าเรายึดติดกับมันมากเกินไป มันก็จะกลายเป็นบ่อเกิดของทุกข์ พระพุทธเจ้าชวนเราให้รู้จักปล่อยวางบ้าง เพื่อให้ใจได้พักผ่อน และค้นพบความสุขที่แท้จริงที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าของรายการ ธรรมะของพระพุทธเจ้า เข้าใจง่าย ใช้ได้จริง ถ้าคุณชอบตอนนี้ ฝากแชร์ให้เพื่อนหรือคนที่กำลังทุกข์ใจ และอย่าลืมหายใจลึกๆ มีสติในทุกวินาที แล้วพบกันใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ